แหมบอกเลย นี่คือสวิตช์ไฟที่โคตรจะบันเทิงครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาแนะนำ SONOFF TX Ultimate Smart Touch Wall Switch ซึ่งเป็น Smart Wall Switch ที่บันเทิงสุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยก็ว่าได้นะครับ เรียกได้ว่ามาครบแสงสีเสียงแล้วก็มีระบบสั่นในตัว แถมยังเปลี่ยนหน้ากากได้ด้วยครับ แต่ว่าตัวหน้ากากเสริมเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาในชุดนะครับ เราต้องซื้อเพิ่ม ก็จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบนะครับ เป็นลายการ์ตูนแล้วก็เป็นลายรูปดวงดาวเหมือนเส้นดาวตกประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกอยู่ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม แก๊งนะครับ ณ วันที่ผมรีวิวเนี่ยจะมีจำหน่ายอยู่แค่ ขนาดมาตรฐาน อี ยู นะครับ ก็คือเป็น ไซส์ แปดสิบหกคูณแปดสิบหก มิลลิเมตรนะครับ ส่วนมาตรฐาน ยู เอส เนี่ยก็น่าจะตามมาเร็วๆนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ไซส์ ยู เอส ก็อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับ ตัวแพ็กเกจนะครับก็จะเป็นแพ็กเกจสองชั้นแบบนี้นะครับ ก็ดูพรีเมียมนะครับ ตัวสเปคก็จะเป็นสเปคทั่วๆไปนะครับ ตัวโมเดลนะครับก็จะเป็นโมเดล ที ห้า นะครับ ก็จะเป็น รุ่นตามแก๊งที่เราซื้อนะครับ ก็เป็น หนึ่ง แก๊ง สอง แก๊ง สาม แก๊งนะครับ แล้วก็ขนาดก็อย่างที่บอกไปนะครับ แปดสิบหกคูณแปดสิบหก มิลลิเมตร แรงดันไฟ input ตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์ครับ ส่วนกระแสพิกัดที่รองรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้า แอมป์ต่อ หนึ่ง แก๊งนะครับ ถ้าเราซื้อ หนึ่ง แก๊งก็สูงสุด ห้า แอมป์ครับ ถ้าเราซื้อ สอง แก๊งสูงสุด สิบ แอมป์ หรือว่า สาม แก๊งสูงสุด สิบห้า แอมป์ ก็แบ่งเป็นแก๊งละ ห้า แอมป์นั่นเองนะครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายด้วย Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ส่วนฟังก์ชัน ที่เป็นไฮไลท์นะครับ ก็อย่างเช่น Remote Control ครับ ก็รองรับ eWeLink Remote นั่นเองนะครับ ทำหน้าที่เป็นเราเตอร์ของ eWeLink Remote แล้วก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียง นะครับ แล้วก็ Smart Scene ต่อไปก็จะเป็น Ambient Light นะครับ ก็คือมี สามารถมีแสง Ambient Light ให้เราเลือกปรับแต่งได้นะครับ ตามความต้องการนะครับ ซึ่งก็จะมีแบบให้เราเลือกหลายแบบ แล้วก็ Touch Vibrator นะครับ ก็เวลาเราสัมผัสเนี่ย มันก็จะมีการตอบสนองเป็นรูปแบบการสั่นนะครับ ให้เรารู้สึกได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ Light Effect ครับ ก็คือสามารถ ปรับเอฟเฟกต์ของแสงที่แสดงที่ตัว Wall Switch ได้นะครับ อ่ะมาดูภายในกันครับ เมื่อเราแกะตัวซองออกมาเนี่ย ก็จะเป็นซองอีกชั้นหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้จะเป็นตัวสวิตช์ที่อยู่ภายในนะครับ มาตรฐานนะครับเขาก็จะเป็นสีขาวมาให้แบบนี้ครับ รุ่นที่ผมรีวิวเนี่ยจะเป็นสองแก๊งนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นก็คือ อ่าชุดที่เป็น จุดสัมผัสนะครับ หรือว่าตัวทัชสวิตช์เนี่ยจะมีพื้นที่ในการสัมผัส ที่กว้างนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นที่เป็น ที เอ็กซ์ รุ่นก่อนหน้านี้ครับ ที่เป็น ที ศูนย์ ที หนึ่ง ที สาม นะครับ คือเราต้องแตะที่ ปุ่มตรงกลางเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถสัมผัสได้ทั้งบริเวณเลยนะครับ หนึ่งแก๊ง สองแก๊งนะครับ เราจะสัมผัสจุดไหนก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นการสั่งงาน ตัว Touch Wall Switch ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ที่ น่าเสียดายนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ฝาครอบกันตรง terminal เนี่ยจะไม่มีมาให้เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปติดตั้งใช้งานก็แนะนำให้หาเทปมาปิดนะครับ เพื่อความปลอดภัย ครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคร่าวๆบอก รายละเอียดของตัวสวิตช์นะครับ ประมาณนี้ ที่ขอบด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะดู วัสดุเนี่ยค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับ ที่ ด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเป็นพลาสติกออกขุ่นๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดที่จะเป็นการแสดงผลของไฟ แอล อี ดี หรือว่า Ambient Light ของ Wall Switch รุ่นนี้นะครับ ส่วนตัวหน้ากากครับ ก็สามารถแกะเปลี่ยนได้ไม่ยากนะครับ เราจะใช้นิ้วแกะก็ได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ แกะให้ดูสดๆเลย ประมาณนี้นะครับ แกะได้แล้วนะครับ ทีนี้เวลาใส่นะครับ ก็ให้สังเกต ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีรูอยู่หกรูตรงนี้จะเป็นรูลำโพงนะครับ เวลาเราใส่หน้ากากก็ให้ดู mark นิดนึงครับ มันก็อาจจะสังเกตยากนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็น นะเป็นร่องแบบนี้นะครับ mark ก็ให้สังเกตถ้าเราเปลี่ยนหน้ากากเนี่ยเนี่ยเราก็ให้ หันร่องที่เป็น mark ตรงนี้ลง แบบนี้นะครับ แล้วก็ กดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ วิธีการแยกส่วนนะครับ ชุด ทัชด้านหน้านะครับกับโมดูลด้านหลังนะครับนี้ก็ ใช้ไขควงก็ได้ครับ งัดเบาๆครับ แค่นี้ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ชุดด้านหลังก็จะเป็นชุดรีเลย์นะครับ ชุด power นะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นชุด touch switch นะครับ หรือว่าชุด control นั่นเองนะครับ แบ่งเป็นสองส่วนแค่นี้นะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยเขาจะมีสกรูมาให้สองตัวนะครับ เพื่อ จะยึดตัวนี้เข้ากับบล็อกที่เราติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบกับบล็อกที่เป็นไซส์ อี ยู ขนาดนี้ครับ โอเค แล้วก็ ต่อกันเลยครับ ก็จะมี neutral กับ line นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ โดยตัวสวิตช์นะครับจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน eWeLink โดยการเพิ่มตัวสวิตช์เข้ากับแอป eWeLink ก็จะใช้การเพิ่มโดยใช้โหมด Bluetooth นะครับ เราก็เลือกที่ Bluetooth Pairing เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์นะครับ มาดูแสงสีเสียงครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้ตัวสวิตช์นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด Pairing โดยอัตโนมัติ ก็ให้สังเกต ไฟนะครับ รอบๆตัวสวิตช์เนี่ย ก็จะเป็นการเปลี่ยนสี นะครับ วนไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเรืองแสงวนไปแบบนี้ จากนั้นเราก็เลือกที่ Bluetooth Pairing แล้วก็แตะ Next ครับ แล้วก็แตะ Connect ง่ายๆแบบนี้เลยครับ โดยที่ตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ก็ต้องเชื่อมต่ออยู่กับ เครือข่าย Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แตะดัน เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ ไฟวงแหวนที่ตัวสวิตช์ก็จะดับลงไปแบบนี้ครับ ตอนนี้ตัวสวิตช์ก็พร้อมใช้งานร่วมกับแอป eWeLink เรียบร้อยแล้วครับ ลองแตะดูนะครับ อ่า อันนี้เปิด เวลาเรา on สวิตช์นะครับ หนึ่งแก๊งก็จะมีไฟบอกสถานะแบบนี้ อีกแก๊งหนึ่ง ทีนี้เรามาดูการสัมผัสเวลาสั่งงานนะครับ แตะด้านบน แตะตรงกลาง แตะด้านล่าง แตะตรงขอบหน่อย แตะตรงมาตรงกลางนะครับ ก็สามารถสั่งงานได้แทบจะทุกบริเวณนะครับของ สวิตช์แต่ละแก๊งเลยครับ แบบนี้ โอเค ทีนี้มาดูฟังก์ชันที่แอปพลิเคชันกันบ้างครับ วันนี้ผมจะวางสวิตช์ไว้แบบนี้นะ แล้วก็มาดูที่ ฟังก์ชันนะครับ แตะเข้าไปที่ตัวสวิตช์นะครับ ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่หน้าแรกของเมนูนะเราก็จะเห็นว่าแบ่ง ตัวสวิตช์ออกเป็นสองแก๊งนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่ง all on นะครับ ก็คือเปิดทั้งสองแก๊งนะครับ แล้วก็ all off ปิดทั้งสองแก๊ง ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ambient light ครับ อันนี้เราเปิด Ambient Light ซึ่งในส่วนของ Ambient Light นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนโหมดได้ครับ ก็จะมีโหมดที่ต่อมาด้านล่างครับ ตอนนี้จะเป็น Night Light นะครับ ก็คือเป็นไฟตอนกลางคืนก็จะเป็นออกสีส้มๆอำพันแบบนี้นะครับ Night Light แล้วก็ไปดูในโหมด Party ครับ นี่ครับ Party ก็จะเป็นไฟแบบนี้เลยครับ เหมือนคล้ายๆกับ ดิสโก้ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแสงที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ ไปดูโหมดต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งเป็นแบบนี้ครับ บันเทิงไหมล่ะครับ คือแสงในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ก็จะเป็นแสงสีฟ้าสลับขาวนะครับ วิ่งไป เปลี่ยนไป อันนี้เป็นโหมด Color กันบ้างครับ ประมาณนี้ โอเค ผมปิดไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมวนไปเรื่อยๆนะ อันนี้เปลี่ยนอีกโหมดหนึ่งครับ ก็จะเป็นลักษณะสีแบบ เอ่อ ค่อยๆเปลี่ยนไปแบบนี้ครับ อ่ะ นี่เป็นไง สวยไหม อ่ะ เปลี่ยนไปอีกครับ ก็จะต่างกันไปที่จังหวะการเปลี่ยนของ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็สีก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่เราเลือกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะแบบ soft soft ลงหน่อยครับ โอ้ อันนี้ก็บันเทิงอยู่ครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ในส่วนของไฟ Ambient Light ครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีที่มัน soft ลงหน่อยนะครับ โอเค ในส่วนนี้ Ambient Light ซึ่งนะครับ เวลาเราจะใช้งานหรือไม่ใช้งานเนี่ย ก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่ตัวสวิตช์มีให้ ก็คือเราไม่ต้องไปสั่งงานที่แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ให้เราแตะมากกว่า หนึ่ง จุดนะครับ นี่แบบนี้ครับ ผมใช้ สอง นิ้ว แตะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปิดหรือว่าปิด Ambient Light นะครับ ถ้าเราแตะนิ้วเดียว ก็จะเป็นการสั่งเปิดหรือว่าปิดสวิตช์แต่ละแก๊งนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ถัดลงมานะครับ ฟังก์ชันเรามาดูฟังก์ชันกันก่อน เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นการสร้างตารางการทำงานนั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ ผมขอข้ามไปนะครับ ไม่ได้พูดถึง แล้วก็ timer ก็เหมือนเดิมครับ การตั้งเวลาปิดเปิดนะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็เป็น loop timer นะครับ ซึ่งเมนูก็จะดูมีสีสันต่างจาก สวิตช์รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะดูมีสีสันน่าใช้นะครับ อันนี้ในส่วนของฟังก์ชันในหน้าแรกนะครับ ต่อไปเราไปดูในเมนู Setting ครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างครับ ถัดลงมานะครับ ในส่วนแรกเลยก็จะเป็น Show as Separate นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการ แยกการแสดงผล กรณีที่เป็น รุ่นที่มีมากกว่าหนึ่งแก๊งนะครับ อย่างตัวเนี้ยมีสองแก๊งใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดฟังก์ชัน Show as Separate นะครับ กลับไปดูที่ หน้าหลักของตัวแอปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับตัวสวิตช์เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สองแก๊ง ครับ แยกออกจากกันแบบนี้นะครับ อิสระ แต่ถ้าเราเข้าไปปิด ตัวนี้ก็จะแสดงร่วมกันนะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ตัวเดียวกัน แต่แบ่งเป็นสองแก๊งนั่นเองนะครับ แบบนี้ อันนี้คือ ฟังก์ชันแรกครับ ฟังก์ชันต่อไปนะครับ ถัดลงมาก็คือเป็น assign location นะอันนี้ก็คือว่าเราจะกำหนดให้อยู่ใน location ไหนนะครับ มีการแชร์ใช้งานร่วมกับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับ create group นะครับ กรณีที่เรามี ตัว Smart Switch รุ่นเดียวกันนะครับ มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็สามารถจัดกลุ่มได้ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็น LAN Control แล้วก็ eWeLink Remote Sub Device ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์ประเภทที่เป็น eWeLink Remote ได้นะครับ เช่น Smithman อาร์ ไฟว์ ประมาณนี้นะครับ หรือว่า S-Mate เป็นต้นนะครับ ถัดลงมาครับ ก็จะเป็นเมนู Customize ครับ ในส่วนของเมนู Customize นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นเมนูย่อยๆ ดังนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ Turn on ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตั้งค่าเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ กรณีที่ เราเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Light Effect ตัวนี้ก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกอยู่ ห้า รูปแบบครับ เวลาเรา เปิดสวิตช์นะครับ เวลาเราเลือกเนี่ยมันจะมี ไฟบอกแบบนี้นะครับ เราก็เลือกได้ครับ ว่าจะให้ไฟแสดงเป็นลักษณะไหนครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น Sound Effect ครับ เวลาเรากดเปิดสวิตช์ให้เป็นเสียงลักษณะไหน นะครับ เราก็สามารถเลือกเสียงที่เราต้องการได้ หรือจะปิดไม่ต้องมีเสียงก็ได้ ครับ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็น on off indicator ครับ ก็ อันนี้ก็คือ เป็นไฟบอก ตำแหน่งของสวิตช์นะครับ ว่าจะให้ มีการ มีไฟติดเนี่ย แบบในรูปแบบไหนนะครับ ก็คือ ติด ด้านเดียวนะครับ อาจจะเป็นที่ ด้านบนแบบนี้ครับ หรือว่า ด้านที่สองก็จะเป็นติดที่ด้านล่างด้านเดียวแบบนี้นะครับ ด้านบนจะไม่ติด หรือว่าจะเป็น ติดทั้งสองด้านครับ อันนี้ก็จะติดทั้งสองด้าน อันนี้ เป็น Light Indicator ครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของ สีนะครับ ครับสีของไฟแสดงผล ซึ่งเราก็สามารถเลือก ตามใจชอบได้เลยครับ ว่าจะเอาสีไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลย ประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของความสว่างครับ ปรับความปรับปรับเรื่องของความสว่างของ สีได้อีกครับ โอเค ประมาณนี้ เสียงดังตลอด โอเค อันนี้ผมยังไม่เซฟนะ ก็ cancel ไป ครับถัดลงมานะครับก็จะเป็น turn off ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ก็ปรับ แต่งได้เหมือนกันเลยครับ ก็จะเป็น เอฟเฟกต์ของ ทั้งไฟนะครับ แล้วก็เสียง แล้วก็สีที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่เราปิดสวิตช์นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเรื่องของ การสั่นนะครับ เวลาเรากด ปิดหรือเปิดเนี่ย ให้มันตัวสวิตช์มีการสั่นบอกเราด้วยหรือเปล่านะครับ นะครับ อันนี้คือเราก็สามารถปิดเปิดได้ครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็น Network Indicator นะครับ ก็ไฟบอกสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi นั่นเองครับ ถัดลงมานะครับก็คือเป็นโหมดป้องกันการรบกวนนะครับ กรณีที่ในยามกลางคืนนะครับ เราอาจจะไม่ต้องการให้มีการแจ้งเตือนนะครับ เช่น เราอาจจะ นอนแล้วนะครับ ไม่ต้องมีไฟไม่ต้องมีเสียง ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกำหนด ตรงนี้ได้นะครับ ปิดหรือเปิดนะครับ ตรงนี้ก็กำหนดได้ อันนี้คือฟังก์ชันโดยรวมนะครับ โอเค นี่ในส่วนของ Customize ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็คือเป็นการแจ้งเตือนนะครับ บันทึกการทำงานครับ มีฟังก์ชัน power on state ก็คือ จดจำ สถานะของสวิตช์ได้นะครับ กรณีที่ไฟดับนะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้สถานะของสวิตช์เป็นสถานะไหนหลังจากที่ไฟกลับมาติดครับ ถัดลงไปก็จะเป็น inching ครับ ตรงนี้ก็สามารถตั้งค่าหน่วงเวลาได้ทั้งสองแก๊งครับ แล้วก็ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับคือ hide ตัว all on all off ตรงนี้นะครับที่หน้าเมนูตรงนี้ว่าจะให้โชว์หรือไม่โชว์นะครับ ตรงนี้ก็ สามารถปิดเปิดได้นะครับ ฟังก์ชันโดยรวมประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่ไม่ได้มีให้เราตั้งค่าการใช้งานในเมนูของตัวสวิตช์นะครับ ก็คือการสไลด์แบบนี้ครับ สไลด์ไปทางซ้ายทางขวาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ ถ้าเราสไลด์แบบธรรมดาเนี่ยจะมีแค่ไฟบอกสถานะ แต่ว่ามันจะเอาไปใช้งานตอนที่เราสร้าง Smart Scene นะครับ หรือว่า เมนู Automation ต่างๆนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่เมนู Scene นะครับ โอเค เราก็อาจจะไปสร้าง Scene ขึ้นมานะครับ เราก็สร้างเงื่อนไข if ครับ Smart Device ที ห้า นะครับ ตัวนี้ ก็ตรงนี้นะครับ เราก็จะให้ เงื่อนไขที่เราต้องการเนี่ยเป็นอะไรนะครับ เช่นเราต้องการสร้างเงื่อนไขจากการสไลด์แบบนี้นะครับ ผมก็เลือกถ้าผมสไลด์ไปทางขวานะครับ เซฟ ให้ไปสั่งงานอะไรนะครับ ผมอาจจะให้ไปสั่งงาน Smart Device อาจจะสั่งงานตัวมันเองก็ได้ครับ สั่งงานอะไรดี สั่งงานเป็น Doorbell อันนี้ผมเทสนะ เทสเฉยๆครับ โอเค แล้วก็ ผมตั้งชื่อเป็น โอเค เป็น Automation ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสไลด์ไปทางขวานะครับ ตามที่เราตั้ง Automation ไว้ ก็จะเป็นการ เปิดเสียง Doorbell แบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองสร้างอีกสัก หนึ่งเงื่อนไข Smart Device เหมือนเดิมครับ ผมจะสไลด์มาทางซ้ายนะครับ แล้วก็ ให้ไปสั่งอะไรดีนะครับ ไปสั่งตัวมันเองอีกก็ได้ครับ ผมก็จะให้เป็นเป็น Channel หนึ่ง Reverse ก็แล้วกันนะครับ Save Save T ห้า C S โอเค ผมก็จะสไลด์ไปทางซ้ายครับ เห็นไหม ผมสไลด์อีก ก็จะเป็นการปิด สไลด์อีกก็เป็นการเปิด อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับ การสไลด์นะครับ ซึ่งเราก็สามารถสร้างเงื่อนไข การสไลด์เนี่ยไปสั่งอุปกรณ์ตัวอื่นก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรา โอเค ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ซึ่งฟังก์ชันโดยรวมเนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับของสวิตช์รุ่นนี้ ก็เรียกได้ว่าบันเทิงพอสมควรเลยนะครับ สำหรับ SONOFF ที ห้า นะครับ หรือว่า ที เอ็กซ์ Ultimate Smart Touch Wall Switch นะครับ ที่มาพร้อมทั้งแสงสีเสียงนะครับ ต่อไปผมจะพาเพื่อนๆมาดูไส้ในของ Smart Switch รุ่นนี้นะครับ ชุดแผงหน้ากากด้านหน้านะครับ ชุด control ก็จะมีสกรูสี่ตัวนะครับ โอเค นี่ก็คือเป็นแผงวงจรด้านในครับ ประมาณนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับใช้ ชิปประมวลผลเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ครับ สำหรับเฟิร์มแวร์ Tasmota ผมยังไม่เห็นมีนะครับ มีที่ทำกันบ้างแล้วทางเมืองนอกก็จะเป็น อี เอส พี อี เอส พี Home ครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าผมก็ยังไม่ได้ทดลองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Home Assistant ผมไม่ได้ใช้มาสักพักละ ก็คือมีปัญหาเรื่องตัวเซิร์ฟเวอร์ผมยังไม่ได้ทำใหม่ครับ ก็จะสังเกตว่า ในส่วนนี้ก็จะมี pin out นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ground แล้วก็ วี ซี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น pin ที่ใช้ในการแฟลชนั่นเองครับ แล้วก็จะมี ตัว มอเตอร์สั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ ครับ แล้วก็มีอะไรบ้างอีกนะครับ ด้านข้างนะครับ รอบๆก็จะเป็น แอล อี ดี ต่างๆนะครับ ที่แสดงผล โดยรอบนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปต่อกันอีกหน่อยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลำโพงครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ แกะให้ดู ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายได้ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ด้านบนนะครับ ก็จะเป็น สายอากาศครับ ก็น่าจะเป็นสายอากาศของชุดสัญญาณ Wi-Fi เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ก็จะมี แผง พี ซี บี นะครับ แยกเป็นสองชั้นอีกนะครับ ก็คือ ชุดที่เป็นชุด control นะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นชุดที่เป็นแผงของ ตัวทัชนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ที่ให้เสียง ที่เราได้ยินนะครับ ในส่วนนี้ ลำโพงก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเสียงค่อนข้างดังพอสมควร นี่ก็เป็นสายแพรของชุดที่เป็นทัชนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ โดยรวม ไม่มีอะไรละ ประกอบคืน ที่เดิม ต่อไปก็ ในส่วนของวงจรรีเลย์นะครับ เดี๋ยวจะน้อยใจก็แกะให้ดูสักหน่อย ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ในส่วนของ วงจรรีเลย์ครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้ได้กับ ทั้งสามรุ่นเลยครับ มีรีเลย์อยู่สองตัวนะครับ ตอนนี้เป็นสองแก๊ง ถ้าจะใส่อีกตัวก็ มี สล็อตว่างอยู่พอดีครับ เป็นสามแก๊งก็คือน่าจะใช้ตัวแผงวงจรเดียวกันเนี่ยนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะประกอบมาไม่ครบ แล้วก็ต่างกันที่ชุดแผง control ด้านหน้าเท่านั้นเองครับ อันนี้ก็คือในส่วนของชุดวงจรรีเลย์ครับ งานประกอบก็เรียบร้อยนะครับ ตามมาตรฐาน SONOFF ประมาณนี้ โอเค SONOFF TX Ultimate สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ จากร้านค้าอย่างเป็นทางการทุกๆช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ที ดอท ซี ซี Lazada Shopee ครับ ตอนนี้มีโปร หก เดือน หก นะครับ เพื่อนๆก็อย่าพลาดไปเก็บโค้ดส่วนลดแล้วก็ไปช็อป SONOFF TX Ultimate รุ่นนี้มาบันเทิงภายในบ้านกันนะครับ ใครชอบ Smart Switch แบบวิบวับวิบวับนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ รุ่นนี้ แสงสีเสียงสั่นนะครับ ครบเลย เปลี่ยนหน้ากากได้ต่างหากนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ